สวัสดีครับท่านผู้ชมประเด็นข่าวเล่าความจริง อี พี ที่สามร้อยสี่สิบหนึ่งเรานำท่านผู้ชมไปที่ศาลาอเนกประสงค์วัดควนฝาละมี อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ไปชมบรรยากาศนายกันภัยพลพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝาละมี และนายพร้อมสังน้อย สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลฝาละมีหมู่ที่หนึ่ง มอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องชาวฝาละมี ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุภัยพิบัติน้ำท่วมรุนแรงในรอบ หกสิบ ปี นายกันภัยให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวของเราว่าการนำถุงยังชีพมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์เบื้องต้น ในส่วนของความช่วยเหลือความเสียหายเมื่อเหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติก็จะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่อบต.ฝาละมีสำรวจความเสียหายเพื่อดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องในลำดับต่อไปทางด้านนายพร้อมสั่งน้อยกล่าวกับทีมข่าวเฟสไลน์นิวว่าตนในฐานะสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลฝาละมีหมู่ที่หนึ่งเมื่อเหตุการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติก็จะได้ออกสำรวจความเสียหายในพื้นที่ที่ตนรับผิดชอบเพื่อทำเรื่องเสนอตามขั้นตอนจะได้เยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งนี้ให้เร็วที่สุดตามอำนาจที่ตนมี
อ๋อคือ ตำบลฝาละมีเรานะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ การได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้ ตำบลฝาละมีเราเนี่ยอำเภอปากพะยูน ตำบลฝาละมีตำบลเดียวนะครับ ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เพราะเรารับน้ำจากสองอำเภอ คืออำเภอตะโหมดกับอำเภอป่าบอน นะครับ เพราะฉะนั้นถุงยางชีพเนี้ย เราจะแจกเราจะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเบื้องต้นไปก่อนนะครับ คืออย่างน้อยๆ ตอนนี้ชาวบ้านชาวช่องนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนเยียวยาท่านไปเล็กๆน้อยๆเพื่ออนุเคราะห์และช่วยเหลือสังคมในเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งละอันพันละน้อย การเยียวยาหรือว่าการ ทำงบโครงสร้างเราค่อยประสานงานกันทีหลังนะครับผม